สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้ก็ มาแนะนำข้อมูลอัปเดตล่วงหน้านะครับในอนาคตของ sea ให้ทราบกันนะในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ จะมีอะไรบ้างติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะการปรับปรุงปรับเปลี่ยนในลำดับแรกนะครับก็จะมาอยู่ที่คาฟ่า เอ็น พี ซี ที่ เราใช้บริการบ่อยที่สุดนะครับ การอัปเดตของมันในเซิร์ฟเวอร์จีนนี้ จะทำให้ผู้ใช้บริการทุกคนนะ ไม่ต้องเสียเซนี่ ในการใช้บริการแล้วนะครับ อย่างเช่นอันนี้การ warp การ teleport ไปยังแผนที่ต่างๆก็สามารถ teleport ได้ฟรีนะ ไม่ต้องเสียเงิน รวมถึง การเปิด storage หรือคลังเก็บของคาฟ่า ก็ไม่ต้องเสียเงินแล้วนะครับ ลำดับที่สองนั้นก็จะเป็น การ์ดใหม่นะครับที่ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับจากบอสใน dungeon นั่นเอง จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยนะ สำหรับการ์ดใบแรกนะครับก็จะได้รับจาก dungeon ตัวนี้นะที่อยู่ โคโมโดนะครับ เป็น dungeon มังกรตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการ์ดกันนะครับว่า มันมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง คุณสมบัติของการ์ดบอสใน dungeon ตัวนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะครับตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะ เบื้องต้นเนี่ยคุณสมบัติของการ์ดเนี้ยก็จะสวมใส่ส่วนหมวกนะ แล้วก็เมื่อเราใช้งานเนี่ย มันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ศัตรูติดสถานะ Poison หรือ Burning นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นเมื่อศัตรูติดสถานะ Poison หรือ Burning แล้วนะมันก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหายทางกายภาพและเวทมนต์ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อ่ะรายละเอียดเบื้องต้นของการ์ด ก็จะประมาณนี้ การ์ดใบที่สองนั้นก็จะเป็นการ์ดบอส dungeon อีก เช่นกันนะครับ โดยการ์ดบอสตัวนี้จะได้รับจากธนาทอส dungeon นั่นเองนะ โดยระดับ ที่จะ drop การ์ดบอสนะครับก็จะเป็นระดับ epic นะ ดังนั้นใครอยากได้การ์ดบอสใหม่ก็ ต้องลงระดับ epic เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของการ์ดกันนะว่ามันมีคุณสมบัติอย่างไร คุณสมบัติของการ์ดใบนี้นั้นเพื่อนๆก็สามารถดูได้ในรายละเอียดผมขึ้นให้ไว้นะครับ คุณสมบัติเบื้องต้นก็จะสวมใส่ในส่วนของรองเท้านะ โดยจะเพิ่ม Max เอช พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต้านทานสถานะ Frost บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในส่วนของสถานะ Frost อ่ะ เอ่อผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่า มันเกิดมาจาก อะไร ที่ไหนอย่างไรนะ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปนะครับ ลำดับต่อมาเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นรางวัลที่ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับหลังจากการเปลี่ยนอาชีพคลาสสองและคลาสสามนะ สำหรับคนที่เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับจนถึงคลาสสี่หรือ hero class นะ มันก็ จะได้รับรางวัลย้อนหลังนะครับหลังจากที่มีการอัปเดต เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ารางวัลที่ได้รับจะมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยนะว่ารางวัลที่ได้รับจากการเปลี่ยน คลาสสองและคลาสสามมันคืออะไรนะครับอ่ะเราก็ สวิตช์ กลับไป อาชีพ normal class ก็คืออาชีพเดิมทั่วๆไปนะครับอ่ะสวิตช์สักอาชีพหนึ่ง สวิตช์กลับมาแล้ว สวิตช์กลับมาแล้วเราจะได้รางวัลอะไรเดี๋ยวรอดูกันแป๊บหนึ่งนะ นี่มันก็จะขึ้นกล่องสมบัติมาให้เราสองกล่องนะครับ โดยหนึ่งกล่องก็จะเป็นอาวุธนะครับ ก็จะเป็นอาวุธให้เราเลือก ส่วนอีกหนึ่งกล่อง ก็จะเป็น ชุดสวมใส่หรือของป้องกันนั่นเอง ทั้งสองกล่องนี้ ผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับหลังจากการเปลี่ยนอาชีพคลาสสองและคลาสสามนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นในการเลือกซื้อสินค้านั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางหรือตลาดมืดก็แล้วแต่ ผมก็ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะยกนี้ก็ จะเป็นการอัพระดับขั้นของอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นอาวุธนะ อ่ะผมก็เริ่มละกดเข้าไปนะครับทีนี้วัตถุดิบ วัตถุดิบที่ผมมีนั้นมันไม่พอนะ เราก็ กดค้นหา ในตลาดนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะ ในส่วนนี้ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ ขายในตลาดกลางนะครับก็ จะมีอันหนึ่งติดประมูลอีกสองอัน ไม่มีวางขายในตลาดกลาง ดังนั้น ดังนั้นถ้าเราจะเลือกซื้อวัตถุดิบจากตลาดมืดเราก็ต้องมากดช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับ ก็กดติ๊กถูกเข้าไป ตัวระบบเกมก็จะค้นหาวัตถุดิบจากตลาดมืดมาให้เรานะ ทีนี้เราก็กดซื้อได้เลยนะครับ และเอาไปอัพระดับขั้นตามปกติได้เลยทันทีนะ การปรับปรุงในลำดับต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าที่อยู่ในแผนที่กิลแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือร้านค้าแมวดำนั่นเองนะ โดยร้านค้าแมวดำนี้จะปลดล็อกทุกอย่างนะเพื่อให้ผู้เล่นสามารถซื้อไอเทมที่ใช้ใน guild war ได้ทุกระดับไม่ว่าผู้เล่นจะมีกิลระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ก็แล้วแต่นะ ในส่วนของร้านค้าที่ปลดล็อกไอเทมทั้งหมดนั้น ก็จะเป็นร้านค้าในส่วนของเซนี่นะครับ เพื่อนๆทุกคนนะ ก็สามารถมาซื้อไอเทมทุกระดับนะที่ใช้ในการ guild war ได้ที่ร้านค้าเซนี่แห่งนี้นะครับตั้งแต่ระดับหนึ่งจนถึงระดับสุดท้ายเลยนะเรามาปิดท้ายกันเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยรายละเอียดของ ฮีโร่คลาสตัวใหม่นั่นก็คือเฟลิสิ่งที่เราจะบอกในวันนี้นะครับนั่นก็คือรายละเอียดของ rune ของฮีโร่คลาสเฟลินั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันได้ตามนี้นะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆจะมีเปลี่ยนแปลงไหมรอติดตามการอัปเดตในอนาคตนะครับ รายละเอียดในการอัปเดตและการปรับปรุงเบื้องต้นนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ